โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับคนในแคนนะครับ
Chegou a hora,
จะไปดูว่าคนในแคนจะเก่งหรือจะโม้หรือจะโก้หรือจะอะไรก็ไปดูกันเลยโหลครับโหลครับโหลครับพี่
solta o som.
พวกพี่ชื่ออะไรกันครับ ผมไม่รู้ชื่อพี่เลย
ถ้าบักแฟนยังเจ็ดสี่
เสือก
ถ้ามึงหน้าดีเจ็ดศูนย์
โอ้ยได้กระโปรงยังไม่หยอดเหรอ
พี่พี่ชื่ออะไรครับ อ้าว โอ้ คุณคุณอยู่แคนไหนครับ ทำไมชื่อคุณคุณเลย
เนี่ย
แค่ในกระโปรง
เล่นกับใครเนี่ย
ดาวหนึ่ง ดาวสอง ดาวสาม
มันชอบ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่
ตาย ตาย ชุมมาเจอบอทตายเลย ไปละยังวันนี้มีตัวแบกโป้ง ดาวหนึ่งฮะ
โอ้ยโคตรมาสิไม่มีใครลาดกูอ่ะ
ชิว เอ้ยเกิน เกิน เกินครับ อย่าว่าเออครับ ขอลองน้องอย่าเออ ไปแล้ว หมัด ลูกกูสาย หัวแตก
โอ้
ชิว บอกเลยชิว
โอ้ยปานนี่มึงโอ้
แค่นั้นเอง
ยกูรับบ่ได้โอ้เกิน
อ้าว ตายแล้วเหรอครับเนี่ย
มึงไม่กูเอาคิวรถบ่
อ้าว
เอ้าตายแล้วเหรอ
อ้าว ตายแล้วเหรอ
เร็วไปนะ
โอ้
<laughs> ไม่ทันได้กดยิงเลย หัวแตกซะแล้ว โอ้ยเดี๋ยวทีละกัน
นี่ปากดีบักสัส
ไม่ทันได้กดยิงเลย
จักบาทซะเนาะ
ไม่ทันได้กดยิงเลยโดนหมัด
ปากดีฮะ
โอ้โคตรโม่อะ
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
เก่งตลาดอะ
ไหน
ว่าอยากโดน
โอ้มันต้อง
แบบเออเบาได้เบาเบาได้เบาเพื่อน
ใครวะ
เพื่อนเบาได้เบา
มันออก
เอาตก
ดาวหนึ่งดาวสองดาวสามสวย ดาวสี่เอา
ใจทัน
มันชุบมูมันชุบมู
นี่มึงว่าอยู่
ขอบใจขอบใจสำหรับปืนว้ายไปแล้วว้าว
ไก่
ออกเปิดโบ
ว้าวว้าวเราจะโบไปแล้วเอ้ยได้
โอ้ยไก่
เอ เอ็น ไหมกูลองกันว้าว จี เอ็ม แจก E E M เอ้ยจุย
สิลานนี่
เอ เอ็นจี เอ้ยจุยลุย เอ เอ็น จี เอ เอ้ยไม่กูว่าวัดทองแล้วขึ้น
โอ้เท่าไหร่คะโอ้เท่าไหร่คะพนักขึ้นบ้าน
เอาเอา เคยหัวแตกปะกูว่า
ตายบักท็อป
กูจะตายแล้วนี่เพื่อนไม่ช่วยเลยไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
กูยิงไผเนี่ย
ใครตายตัวตัวไปตัวใครตัวมันนะครับ
นั่งกูตรงนี้
ตัวใครตัวมันนะครับไปแล้วครับ
ตามไม่ได้นัดกันใส่มึงใส่คือกูได้วะ
มาดีครับผมเคยดาวหนึ่งหัวแตกหัวแตกด้วยไม่ได้อัดตัวด้วยดาวสอง
พี่น้อง อัดโตก็ว่าอัดหัวโอ้กูเบื่อว่ะ
ดาวสอง เอาลัดโดลัดแค่นี้เองโดลัด หัวแตกโอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ตายแล้วเหรอครับเนี่ยเม็ดเดียวเลยอ่ะ โทษทีละกันพอดี กินข้าวกับมีดมาครับ
โอ้ยเหี้ยโคตรโง่
ไม่ได้หมูครับทำไมเหรอ
บ่ได้เก่งเลยท็อปบ่ได้เก่งเลยจริงครับ
พอแม่งเลยนะ
อะไรครับ
บอกซื้อซะ
คุณเป็นใคร
เก่งเลย
ก็ ก็ตอนนี้ใครแบกอะครับอืม ใครแบก
เรียกร้องให้เด็ก กูไอ้เหี้ย damage เป็น damage ชัดเจน
โอ้ damage คุณซ้ำศพแค่นั้นเองไม่คุณซ้ำแค่นั้นเองจบคุณซ้ำ
โอ้ยไก่ ไก่ ไก่ลาดครับไก่ลาดไก่ลาด
ไก่รัดแม่มึงอะหยอกหยอกเพื่อน บนหลังคา จังหวะนี้ดาวหนึ่งดาวสองสามสวย แจ๊ตัวเดียว
โอ้บักสัตว์โคตรโง่
สามหก เอาดีครับเอาดีครับ
ดาวหนึ่ง
อ้าว
ดาวหนึ่ง
ชุบกู
ตายหนึ่ง
ชูเอง
อ้าว โคตรเกิน
ครับไม่ทันครับ
หัวแตกหนึ่ง
ร้องเกินไป
เว้อเว้อเวลาจะโปกจะแตกแล้วอยู่บ้านกับผม
ไม่ทันเนาะ
เฮ้ยมึง
เอาเจอลัดแค่นั้นเอง ได้แค่ลัด
ไผล่ะมึงเขามาสีตานี่ไง
โอ้ ทีมแม่งโคตรโง่
ท็อปลาด
ลองลาด ลาด
เปลี่ยนชื่อว่าท็อปลาดเนาะ
โอ้
ท็อปมาก
เออไอ้เหี้ยมึงโคตรโหดเลยว่ะ
อยู่ดังเทิงมาโลแค่นี้ร้องโหดเดี๋ยวพี่จะโชว์ยิงหัวเดี๋ยว น้องก็ร้องกากเออขอบใจขอบใจที่ยิงช่วยแล้วพี่ก็วิ่งมาแล้วก็ ตายแค่นั้นเอง
อัดโต
เหี้ย
หัวหัวทุกเม็ดด้วยแดงเขือกด้วยแดงเผือก ไม่เท่าไหร่
ไก่ท็อป
โอ้โดนเด็กปากดีอ่ะ
พูดผิดหรือเปล่า
โอ้ยเห็นเด็กปากดีช่วงนี้แม่งเด็กปากดีว่ะ
อยาก
ทำไมพวกเด็กพวกนี้แม่งปากดีจังเลยแม่งอยากโดนลุมสามอ่ะ
ศูนย์นะครับ อยากโดน โดนเจ็ดศูนย์นะครับทำไมหรอ
เด็กปากดีว่ะช่วงนี้
ก็อยากโดนแบบเจ็ดศูนย์อะไรประมาณนี้ครับทำไมหรอ มีปัญหาเปล่าถามว่าเปล่า
อยากอยากแบบ เอ้ยหนึ่งหัวดาวหนึ่งเข้าเลย <laughs> เอ้ยดาวสองดาวสามสวย
ลองดาว
สวยสวยระเบิดระเบิดแม่น
ดาวสามไอ้ซัด
ระเบิดแม่น อย่าอย่าเข้าอย่าเข้ามันจะตายไปตายหนึ่งอ๋อท็อปแบกอีกแล้วตอนนี้ท็อปแบกแค่นั้นเอง
ว่ะ
ตอนนี้ท็อปแบกเอ้ยหลัง เอ้ยกูยิงบ่ถือกับมันเอาได้โอ้ตั้งไอ้วออะไรโอ้
โอ้ย
มาชุบดี โอ้โห อะไร ทีมแม่งอย่างโง่
โอ้ โห
ทีมอย่างลาบ บอกเลย ไปขายลาบไป โอ้
เออ
ทีมแม่งอย่างลาบ
เหี้ย
แค่นั้น โอ้ อันนี้ก็อัดแต่ตัวเขาเนาะ
โอ้ยอย่างพูดมากไอ้สัตว์
โอ้ ชุบเพื่อนนี้ มึงรู้จักคำว่าชุบเพื่อนไหม
โอ้ยมึงจะชูมึง
แล้วมึงจะเล็งหาพ่อมึงอะตัวนั้น โอ้โห โคตรโง่ แค่นั้นเอง
โอ้ตายก่อนเพื่อนก็อย่าพูดครับ
อะไรครับ คุณคุณเล่นอะไร
ไอ้ไก่
อะไร เอ ดับเบิลยู เล่นทำไม ผู้หญิงอย่างลาบ เอ้ย อะไรครับ ทำไมอยู่แคนกับผมครับ โอ้โห อย่าแอคได้ปะ ไม่ ไม่เอานะ อย่าแอค อย่าเออ ขอร้องน้องอย่าเออ
ไอ้ไก่